ครับสวัสดีครับมื้อนี้เสียงน้อยคนเลี้ยงวัวก็สิ พาเปลี่ยนบรรยากาศมาเบิ่งบรรยากาศบ้านทุ่งบ้านนา เบิ่งวิวธรรมชาติไปครับ เบิ่งงัวย่างกับแม่มันครับ ออกจากคอกแล้วก็แข็งแรงขึ้นครับตอนนี้ได้ถึกแดดถึกลม มาเบิ่งบรรยากาศดีๆครับหลังจากเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำเกี่ยวข้าวขึ้นเล้าแล้ว ทุ่งนาอันกว้างใหญ่ ก็โล่ง เป็นที่มาของนก กระยางขาวครับ ยึดครองพื้นที่แล้วครับเพราะว่าคนก็ หลังจากเก็บเกี่ยวแล้วก็บ่ได้มาไร่มานากันครับพวกเพิ่นบ่มีงัวมีควายเลี้ยงเพิ่นก็ บ่ได้มาสนใจละครับ มาเกี่ยวข้าวแล้วเพิ่นก็กลับไปอยู่บ้านขายข้าวขายน้ำเอาไว้แจกไว้กินส่วนทุ่งนาก็ปล่อยให้ไว้ ฤดูกาลต่อไปครับ มาเบิ่งครับ นกกระยางขาวครับความสวยงามตามธรรมชาติ ธรรมชาติครับบ่เคยทำลายผู้ใดครับ มีแต่มนุษย์เฮาล่ะครับที่ไปทำลายธรรมชาติ นี่คือคือระบบนิเวศครับนิเวศระบบนิเวศของ ธรรมชาติครับ มีหมูมีหนูมีหนูมีกามีนก มันก็มาหากิน อาหารครับ มันเป็นระบบนิเวศของมันเองครับหากินปูกินปลา งูหากินหนู เนี่ยก็มาหากินปลาครับน้ำขอนมองใดนก กระยางขาวพวกนี้ครับ ก็สิลงเป็นหมู่เป็นหมู่เป็นหมู่ครับ มองใดน้ำใกล้แห้งใกล้ขอดมันก็สิไปกินอย่างสิล่ะครับ มันก็เป็นความสวยงามอีกแบบหนึ่งครับตามท้องนาธรรมชาติบ้านเฮาครับ บ่ต้องแต้มแต่งสีสันอีหยังครับนี่คือธรรมชาติล้วนๆครับ หลังจากเก็บเกี่ยวแล้วครับมาเบิ่งบรรยากาศจังซี่ล่ะครับ บางเทื่อก็บ่ ได้มองมองในแง่ที่บ่ดีก็โอ้โห โหดร้าย มองในแง่ดีก็ธรรมชาติมันสวยงามครับ เบิ่งการมาหากินของนกกระยางขาวครับมาหาจิกกินปลาครับ น้ำคอนมองใดมันก็ไปมองนั้นล่ะครับ เบิ่งคลิปงัวมาหลายๆคลิปครับเปลี่ยนบรรยากาศมา ผ่อนคลายครับ เบิ่งท้องฟ้าเบิ่งทุ่งนาเบิ่งนกครับ สบายๆครับ ชีวิตเฮาก็บ่มีหยังครับ ดิ้นรนไปเกินกำลังก็เมื่อยครับ ตอนจบก็ไปใช้เงินอยู่โรงพยาบาลบ่เอาครับ เอาแค่พออยู่พอมีพอกินพอบ่ได้เป็นหนี้เป็นสินมีทุนกำลังทรัพย์พอได้เลี้ยงชีพ คำว่าอยากอยากมากเกินไปมันก็บ่ดีครับ โลภมากลาภหายครับ การบ่มีลูกเป็นลาภอันประเสริฐครับ คนที่เป็นโรคภัยไข้เจ็บจะเข้าใจข้อนี้ดีครับ เงินทองที่หามาแทบล้มแทบตาย กลับบ่ได้ใช้กลับได้นอนอยู่โรงพยาบาลตอนนี้ครับจะเข้าใจสัจธรรมของชีวิตครับ เพราะฉะนั้นแล้ว เฮ็ดส่ำกำลังของเฮามีครับอย่าฝืนอย่าเกินกำลังครับ หามาได้แล้วก็ทำบุญสุนทานครับ บริจาคครับ สละมันจะเกิดความสุขในใจเองครับ ไผมักแบบใดเลือกเอาแบบนั้นเด้อครับด้วยความสุข อยู่กับธรรมชาติหรือว่าจะมักแบบเข้าไปในห้างช้อปปิ้งในตัวเมืองก็แล้วแต่ไผต่อมันครับ เปลี่ยนบรรยากาศครับ หลายๆสิ่งหลายๆอย่างแต่เฮาได้เปลี่ยนที่เปลี่ยนบรรยากาศมันก็เฮ็ดให้เฮาเกิดความคิดดีๆขึ้นมาครับ ครับมาเบิ่ง ธรรมชาติ ความสวยงามของธรรมชาติจะเฮ็ดให้เฮาสบายใจขึ้นหลายครับ นี่ครับมีนกตัวหนึ่งครับ กระยางขาวตัวหนึ่งครับหลงกลุ่มครับนี่มายืนเฝ้าเลี้ยงงัวครับ แต่ก่อนเคยเคยได้ยินแต่ว่า นกเอี้ยงเลี้ยงควายแม่นบ่ครับ ทุกมื้อนี้เป็นนกกระยางขาวครับมาเลี้ยงงัวครับ หลงกลุ่มเป็นจังไดล่ะครับบ่บินไปนำหมู่เลยครับนี่ตัวหนึ่งนี่ครับเพิ่นมาเฝ้างัวอยู่ผมก็นั่งเบิ่งอยู่ครับ หมู่เขาไปฮอดไสล่ะครับเพิ่นนี่มาลิ มาเฝ้างัวครับนะเห็นบ่ครับขาวๆนะครับ แลน้ำกลนงัวกับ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 อยู่นี่ครับ <laughs> นกกระยางขาวเลี้ยงงัวครับตอนนี้ <laughs> นกเอี้ยงเลี้ยงควายเบิดแล้วแถวนี้บ่มีควายเลี้ยงครับเลี้ยงงัวกันครับ นกกระยางขาวตัวนี้ หลงกลุ่มครับมาเฝ้างัวอยู่ตัวเดียวครับเพิ่นนี่ เดี๋ยวก็แลน้ำกลนงัวให้เบิ่งครับนั่น <laughs> ครับความสุขเล็กๆน้อยๆครับเปลี่ยนบรรยากาศกันครับ น่ะน่ะเห็นบ่ครับนั่น <laughs> มันหากินบักเห็บกินเอียงแล้วน้ำงัวครับ หากินเหากินหยังงัวบ่เพิ่นมาย่างนำก้นงัวอยู่ครับ หมู่เขาไปเป็นเป็นร้อยเป็นตัวเขาบินหนีเบิดแล้วครับเพิ่นนี่เมาแต่มาชมความงามของงัวบ่จักครับนี่บ่ไปนำเขาเลยครับมาเบิ่ง <laughs> ยืนเบิ่งงัวเซยอยู่พี่ครับ เอาครับผ่อนคลายครับผ่อนคลายมื้อนี้ผ่อนคลายกันครับ บ่ได้เอาเรื่องซีเรียสมาบ่ครับหาสาระบ่ได้ก็ กับเพื่อความสบายใจครับเบิ่งครับกับบรรยากาศท้องทุ่งนาเฮาครับ นั่นเห็นปะ <laughs> ย่างเลี้ยงงัวต่อยๆเลยครับนั่นน่ะ นั่น ย่างกลับไปย่างกลับมาน้ำงัวอยู่นี่แหละครับเพิ่นบ่ไปไสผมก็สังเกตว่าเอ้า หมู่เขาบินไปเบิดแล้วครับ ยังเพิ่นตัวเดียวคือหลงกลุ่มบ่จักไปไสบ่ถึงมาเลี้ยงงัวอยู่ครับ นกกระยางขาวเลี้ยงงัว <laughs> นกเอี้ยงไปแล้วยังแต่นกกระยางขาวมาเลี้ยงงัวครับนกเอี้ยงเลี้ยงควายบ่มีแล้ว <laughs> หมู่เขาบินไปไสบ่ไปครับมายืนเฝ้างัวอยู่ ครับ สำหรับมื้อนี้ก็ คลิปเบาๆสมองครับแค่นี้ละครับคลายเครียดบรรยากาศดีๆมาฝากกันครับ คลิปหน้ายังจะ เบิ่งเรื่องหามีสาระดีๆมาให้เบิ่งครับสำหรับคลิปนี้ก็ เอาไว้ส่ำนี้ละครับ ขอบคุณทุกกำลังใจครับที่เข้ามาติดตามรับชม ติดตามเป็นกำลังใจให้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์และ กดกริ่งให้เสียงหน่อยเขาเรียกว่านำเลยเด้อครับเด้อเพื่อมีคลิปใหม่ๆเสนอต่อไปครับ สำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับพบกันคลิปต่อไปครับ